สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนถักโครเชต์ซองใส่แอลกอฮอล์แพดนะคะ เอาไว้ห้อยกระเป๋าเวลาเราไปนอกบ้านจะได้มีไว้เช็ดมือค่ะ แพทนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ อุปกรณ์ก็นิดเดียวใช้เวลานิดเดียวด้วยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ เริ่มด้วยเข็มโครเชต์ค่ะ ใช้เบอร์ 4/0 หรือว่าหัว 2.5 มิลลิเมตรค่ะ ไหมพรม4 ply นะคะ สีที่ชอบ เริ่มด้วยโซ่ 15 ค่ะ แถวที่ 1 นะคะ ควักธรรมดา 2 ครั้งลงไปบนหลักถัดไปค่ะ ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักอีกครั้งหนึ่งเป็นการควักธรรมดา ลงไปที่หลักเดิมอีกครั้งค่ะ แล้วก็ต่อด้วยควักธรรมดาทั้งหมด 13 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ 12 13 ค่ะ เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนค่ะ หมุนไปถักอีกด้านหนึ่งพร้อมกับเก็บปลายด้ายไปด้วยในตัวค่ะ ควักธรรมดาลงไปที่หลักถัดไปตรงนี้นะคะ 2 ครั้งค่ะ ในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วต่อด้วยควักธรรมดาลงไปอีก 13 หลักค่ะ เก็บปลายด้ายไปด้วยนะคะ แบบนี้ ตอนนี้หลักที่ 13 นะคะ ครบแล้ว แล้วเราก็ลงห่วงนะคะ ลงไปที่หลักแรกที่เราเริ่ม แบบนี้นะคะ ควักด้ายขึ้นมา แล้วก็ลอดไปอีกห่วงหนึ่งค่ะ เสร็จแถวที่ 1 นะคะ ต่อแถวที่ 2 ด้วยโซ่ 1 แล้วก็ควักธรรมดาลงไป 30 ครั้งค่ะ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ 30 ค่ะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ 30 หลัก เราก็ลงห่วงที่หลักแรกที่เราเริ่มค่ะ ควักด้ายขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักลอดห่วงไปเลย คือการลงห่วง ต่อไปนะคะ แถวที่ 3 ถึงแถวที่ 19 เราจะทำเหมือนกับแถวที่ 2 ทุกประการเลยค่ะ คือเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 นะคะ แล้วก็ควักธรรมดา 30 หลัก แล้วก็จบด้วยลงห่วงแบบนี้ทำไปเรื่อยๆจนครบ 19 แถวค่ะ อันนี้นะคะ พอเสร็จ 19 แถวแล้วชิ้นงานเราจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะต่อด้วยสายคล้องนะคะ เราถักต่อจากชิ้นงานที่เสร็จแล้วไปเลย มันจะได้แข็งแรงค่ะ เหมือนชิ้นนี้นะคะ ที่ถักสายคล้องเสร็จแล้ว ตัวสายคล้องนี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ห้อยกับกระเป๋านะคะ ถักต่อด้วยโซ่ 60 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เสร็จ 60 โซ่นะคะ เราก็มาลงห่วงที่หลักแรกที่เราเริ่มแบบนี้ค่ะ ควักข้ามมาค่ะ แล้วจะต่อด้วยการลงห่วงไปเรื่อยๆอีก 30 หลักนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของชิ้นงาน แล้วก็ความสวยงามด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ ควักลงไปนะคะ แล้วก็ลอดมาเลยค่ะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ จะได้งานออกมาประมาณนี้ พอทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดด้าย แล้วก็ตัดยาวนิดนึง เพราะว่าจะเอาด้ายตัวนี้ไว้เย็บกระดุมที่มาตกแต่งอะค่ะ แล้วก็หากระดุมที่เราชอบนะคะ เอามาวางตกแต่งเพิ่มความน่ารักค่ะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซองใส่แอลกอฮอล์แพด พกไว้เวลาออกนอกบ้านจะได้มีเอาไว้ใช้ค่ะ อุ่นใจ เช็ดมือได้ตลอดเวลา ทำตามได้ง่ายๆ ไม่กี่นาทีก็เสร็จนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยจะขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ